สวัสดีค่ะ เอฟ ซี แฟนคลับน้องแอมชลธิชาทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่ช่องคุณแม่มาแชร์นะคะ ก่อนอื่นคุณแม่ก็ต้องขออนุญาตน้องแอมหลายๆเด้อค่ะ ที่คุณแม่ได้นำภาพมาลงให้ เอฟ ซี แฟนคลับได้รับชมกันนะคะ แล้วก็ขอบคุณเจ้าของภาพนำค่ะ คุณแม่ก็อยากเอามาอัปเดตให้แฟนคลับ เอฟ ซี ได้เบิ่งเนาะค่ะ ถึงหลายๆมุมความเป็นตาฮักของน้องแอมค่ะ แล้วก็ในคืนวันที่ ยี่สิบเอ็ด ที่ผ่านมาค่ะ วัดอุดมรังสีหนองแขมที่กรุงเทพมหานครเนาะค่ะ เอฟ ซี แฟนคลับไปให้กำลังใจน้องกันหลายเนาะค่ะ ก็ดีใจกับน้องหลายๆเนาะค่ะเนาะ น้องแอมของเฮาก็ให้ความเป็นกันเองน่าฮักนะคะ บ่ว่าสิเป็นจังหวะที่ร้องเพลงก็น่าฮักน่าเบิ่งเนาะค่ะ แล้วก็เวลาพูดคุยกับ เอฟ ซี แฟนคลับก็ให้ความเป็นกันเองเป็นตาฮักหลาย บ่แม่นธรรมดาเด้น้องแอมของเฮานี่ทะเล่นน่าฮักนะคะ ทุกคนค่ะ เป็นเด็กน้อยที่อ่าบุคลิกท่าทางเนี่ยเอิ้นว่าเฮ็ดให้ เอฟ ซี แฟนคลับได้ฮักได้หลงใหลเลยเนาะค่ะเนาะ ความเป็นตาฮักของน้องนี่ น้องเก่งไม่ว่าสิเป็นการเว้าการจา บทบาทของน้องนี่พลิกไปตามเหตุการณ์ได้ตลอดเลยเนาะค่ะเนาะ ก็เป็นอ่าอิหยังที่เบิ่งแล้วเป็นธรรมชาติค่ะ ก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี แฟนคลับนะคะ ที่ไปให้กำลังใจน้องกันอ่าหวังว่าสิให้ความฮักความเมตตาน้องไปโดนๆนะคะ เอฟ ซี แฟนคลับค่ะ คุณแม่เบิ่งไปก็ยิ้มไปเนาะค่ะ คุณแม่ก็ได้เข้าไปติดตามเบิ่งหลายๆช่องทางเนาะค่ะ กับอ่าในช่อง YouTube ต่างๆ คือกันเนาะค่ะเนาะ ก็ได้ไปติดตามเบิ่งเพราะว่าคุณแม่ก็บ่ได้ไปหน้างานนะคะ ก็ต้องขอโทษขออภัยเนาะค่ะ เพราะว่าอยู่ไกลเนาะค่ะ ก็ได้เบิ่งตามโลกโซเชียลคือกันเนาะค่ะอ่าในมื้อแลงนี้ก็อย่าลืมเด้อค่ะเด้ออ่าชาวอำเภอปทุมราชจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ เวลาสามทุ่มเป็นต้นไปนะคะ อย่าลืมไปให้กำลังใจน้องกันหลายๆนะคะ พี่น้องทางบ้านเฮาคุณแม่ก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี แฟนคลับน้องแอมชลธิชาทุกท่านนะคะ ที่เขามาให้กำลังใจ เขามารับชมรูปภาพนะคะนะคะของน้องแอมในช่องคุณแม่นะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามให้คุณแม่นำในเด้อค่ะ เพื่อคุณแม่ที่ได้มีกำลังใจ แล้วก็ไปเก็บภาพนะคะนะคะของน้องแอมมาให้ได้รับชมกันไปเรื่อยๆนะคะ